พูด เราควกควกอยู่ เฮ็ดอุ้ยซุยอยู่ คนผู้จ่อย กินข้าวกินน้ำบ่แซ่บว่าซั่น พูด เราควกควกอยู่ เฮ็ดอุ้ยซุยอยู่ คนผู้จ่อย กินข้าวกินน้ำบ่แซ่บว่าซั่น
โอ้
เบิ่งนี่กินข้าวกินน้ำบ่แซ่บ อยากจ่อยแฮงอยู่ คันกินแซ่บนี่สิเป็นแนวใดพี่น้องว่า ขนาดว่าบ่แซ่บไดนี่ โอ้ สิพอง่ายอยู่บ่ล่ะนี่ หึ
ว่ามันคงง่ายแท้เนาะ
โอ้ ก้านมะพร้าวก็เอาแห้งคักโพด หึ บ่ได้อึดที่ก้านมะพร้าวน่ะ หลายแท้
หลายแล้วมันบ่ได้เฮ็ด
ว้าย เมื่อยเฮ็ดนี่ล่ะ เหลาโลด เธอขยัน
นั่งเล่นซื่อๆ
เอาเข้าเทื่อละสองพุ้นแม่ ขูดควักขูดควักโลด บรรยากาศตอนเช้าๆ เพิ่นออกมาสวน โอ้ย บ่พอง่ายแล้ว จักหน่อยกะหลานน้อยขึ้นมาหาบ่ โอ้ มื้อนี้ก็สิแดดคือเก่ามื้อนี้ เบิ่งท้องฟ้า เป็นปลอย เป็นแต่ยอดมะพร้าว
บ่ส่วนเขาตัดอัน
สูงพิลึกพิลืออีหลีดิพี่น้องเอ้ย
ว่าบ่ส่วนเขาตัดอันต้นมัน
สูงคัก เอ้ยก็กินบ่ได้เลย มีลิง คือแต่เก่าแต่ก่อนเนาะ เอามันเลียนขึ้นไหลทะทาดขึ้นผู้ปลายบักพร้าว งากพร้าวแห้ง ก็แห้งโพดยังเหลาเอาอยู่ มันหักลง หลายแท้ สูงคักสูงแน่โป๊ะ เฮ็ดจั่งใดสิกินได้ ซูมมาให้เบิ่ง โอ้ สูงพลึกพลือ มีหมากอยู่ แต่บ่มีความสามารถกินสูงคัก มา พี่น้อง เราซอยแม่บ้านจักหน่อยก่อน ยังบ่พออยู่ ก้านมะพร้าว บ่แล้วง่าย เรา กวาดอัน ใยแมงมุม ขาดไปละ สิแล้วง่ายบ่นี่ มื้อนี้ สงกรานต์ พี่น้อง เล่นสงกรานต์กันสนุกสนานเนาะ สู่ผู้สู่คนบ้านใดก็คือสิ เล่นสงกรานต์กัน เอา เทศกาล ถือว่าเป็นปีใหม่อีกรอบหนึ่ง สงกรานต์บ้านเฮา รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าแล้วบัดนี้ ขอบุญขอพร นำผู้เฒ่า ลุงไลก็ยังบ่ทันได้ไปไสอยู่ อยู่แต่ฮั้วแต่สวน จักสิเฮ็ดเป็นบ่เป็นเด้นี่ มัดจุ่มๆ เอาโลดบ่ <laughs> อยู่สวนคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่ได้ขึ้น ยังบ่ได้ขึ้นเมือ ออกมานอนสวน แม่บ้านออกมาผัด ให้มาเหลาก้านมะพร้าว เขาว่า เอาไปเฮ็ดแนวกวาด จักใยแมงมุม ยางก็ยังบ่ได้เปิดกรีดพี่น้อง แล้ง ฝนบ่ตก ฝนตก เมื่อวาน เมื่อก่อน จิ้งหรีดกินน้ำค้างอยู่ในใบหญ้าก็บ่อิ่ม ตกกะตกแบบใด ตกค่อยโพด หัว มันก็บ่แม่นเหลาได้ง่ายปานใดเด้นี่เนาะ เออ เมื่อเช้าบรรยากาศตอนนี้ก็ไคอยู่ เย็นๆ ดีอยู่ สายมาจักหน่อยเนี่ยฮ้อนพี่น้องเอ้ย บ่มีที่สิอยู่ หนีเข้าไปอยู่ ย่างเลาะเล่นนำป่ายาง ไคแน่ โอ้ย ยุง โอ้ ยุง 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 หลังจากเฮาเหลาแล้วพี่น้อง ก็ได้หลายละ กำหนึ่ง คือสิพอ เอาไปเฮ็ดไม้กวาดใยแมงมุม เอ้า ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจลุงลัยบ้านนามาตลอด ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคน เล่นสงกรานต์สนุกสนาน เอ้า สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม